ละครสั้น FC เรื่อง หนีพ่อแม่ไปเป็นขอทาน อ้าวเต้ ไปไหนมาล่ะ มา มา มากินไอติมกัน ดูสิ ออกใหม่ น่ากินด้วยนะ จริงเหรอ โอ้โห น่ากินจริงๆด้วย ว่าแต่กี่บาทละเนี่ย ไม่แพงหรอกนะแท่งเนี้ย แค่35 บาทเองนะ ไปสิ เหลือแท่งสุดท้ายแล้วด้วย ถ้านายไม่กิน ฉันจะซื้อแล้วนะ โห ดูสิ สุดยอดเลยอะ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย รสชาติมันแบบไหนอะ อธิบายให้ฟังทีสิ ฉันมีตังอยู่แค่10 บาทเอง คงจะซื้อไม่ได้หรอก บอกหน่อยสิ มันก็หวานหวานนะ เหมือนมี เฮ้ย บอกยังไงดีอะ เป็นครีมครีม อร่อยอะ ข้างในเหมือนจะมีผลไม้ด้วยนะ เหรอ น่ากินจัง จริงสิ เมื่อวานทำไมนายไม่มาบ้านฉันล่ะ ฉันต้มมาม่าเกาหลีไว้นะ โอ้ย เผ็ดสุดยอดเลยอะ ถ้านายมาต้องได้กินแน่ๆเลย เพราะว่าฉันเผ็ดและกินไม่หมด อย่างนั้นหรอกเหรอ เสียดายจังเลย จริงสิ วันนี้มีลูกอมออกมาใหม่ด้วยนะ ลูกอมขี้น่ะ ได้ดูเปล่า ช่องดังเอามากินเต็มเลย มีทั้งขี้หู ขี้ฟัน ขี้เล็บ แล้วก็ขี้หัวน่ะ เธอพอจะมีสัก20ป่ะล่ะ เรามารวมกัน ลูกอมอะไรน่ะ ชื่อน่าเกลียดจังเลย ไม่มี ฉันมีแค่10 บาทเอง อย่างนั้นหรอกเหรอ ถ้าเราอยากเป็นนักรีวิว เราก็ต้องกินได้ทุกอย่าง เข้าใจปะ รับรอง คลิปนี้ดังแน่นอน เธอไปขอตังค์แม่มาสิ แค่10 บาทเอง ตอนนี้ฉันมีอยู่20 รวมกันก็ได้1กล่องแล้วนะ อย่างนั้นหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้น เธอรอฉันอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวฉันกลับไปบ้าน ไปขอตังค์แม่อีก10 บาท อย่าไปไหนล่ะ รอฉันด้วยนะ ลูกอมแปลกจัง ลูกอมอะไร ขี้ฟัน หู ขนลุกจัง ขี้หู ขี้เล็บ แถมยังมีขี้หัวอีกเหรอเนี่ย รสชาติมันจะเป็นยังไงนะ อยากลองแล้วสิ ขอแค่10 บาท พ่อกับแม่คงไม่ว่าหรอกมั้ง เลิกกัน เราเลิกกันไปเลย จากวันนี้ไป ฉันจะไม่อยู่กับคุณแล้ว
อยากไปไหนก็ไปเลย ฉันไม่ง้อ ไปเลย ไปให้พ้นพ้นบ้านฉันด้วย เธอไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
แน่ใจนะ ว่าจะไม่งอฉันน่ะ ได้ เธอ มันก็ผู้ชายเฮงซวย เป็นพ่อที่แย่ เป็นสามีที่ไม่ดี ฉันจะไปแล้ว จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยู่ไปเถอะ
เออ อยู่ก็ดี อย่าลืมล่ะ เอาลูกของเธอไปด้วย เข้าใจไหม ฉันไม่มีปัญญาเลี้ยงหรอกนะ โอ้โห นี่เธอเป็นพ่อหรือเปล่า แค่ลูกคนเดียวเธอเลี้ยงไม่ได้หรือไง เอาลูกไว้ก่อน เพราะฉันยังไม่มีที่อยู่ ถ้าฉันมีแล้วฉันจะมาเอา เธอนั่นแหละที่ต้องเอาไป เข้าใจไหม เพราะว่าฉันไม่มีเงินที่จะเลี้ยง เอาไปเลย
ก็แล้วแต่เธอก็แล้วกัน ถ้าเธอไม่อยากเลี้ยง ก็ปล่อยไว้ที่นี่นั่นแหละ เพราะว่าฉันก็ไม่มีเงินจะเลี้ยงเหมือนกัน ผู้ชายอย่างเธอมันแย่ ฉันไปแล้วนะ บ้านของเต้ พ่อแม่ชอบทะเลาะกัน ทำให้เต้ไม่มีความสุขเท่าไหร่ แต่เขาก็ต้องทนอยู่ เพราะว่าเขารักแม่และพ่อของเขามาก แต่เพราะว่าความเป็นเด็ก ทำให้เขาไม่รู้ว่า พ่อแม่นั้นมีปัญหาอะไรกัน ถึงต้องทะเลาะกันขนาดนี้ และถึงขั้นที่จะแยกทางกัน ทำไมพ่อกับแม่จะต้องเลิกกันด้วยล่ะ แล้วเราจะอยู่กับใคร พ่อกับแม่ ไม่เลือกเราเลยสักคน เต้เสียใจมาก เขาคิดว่าถ้าเขาโตกว่านี้ คงจะหางานและหาเงินได้ ได้ตังมาแล้วเหรอเต้ ไปสิ เราไปซื้อลูกอมกัน ไหน ขอดูตังหน่อย ไม่มีหรอก พ่อกับแม่ ไม่ได้ให้ แล้วฉันก็ไม่ได้อยากกินด้วย ฉันไปก่อนล่ะ นั่นเธอจะไปไหนนะเต้ รอด้วยสิ เฮ้ย เต้ อะไรของเขานะ ปกติก็ชอบกินตลอดนี่นา ของแปลกๆน่ะ เวลาเต้ไม่สบายใจ เต้ก็จะมาหาอาบีเป็นประจำ อาบีทั้งสวยและใจดี อาบี ระหว่างทางที่เต้มาถึงที่วัด เต้ได้เห็นเด็กชายคนหนึ่ง นั่งขอทานอยู่ เต้เดินไปดูเด็กชายคนนั้น เขาเห็นเด็กชายคนนั้น นั่งขอทาน และมีเงินจำนวนมาก วางอยู่ เต้รู้สึกได้ทันทีว่า หรือว่าเขาจะหาเงินโดยการขอทานดีนะ ขอทาน ถ้าเราไปเป็นขอทาน พ่อกับแม่ก็จะมีตังค์จริงด้วย เฮ้ย โชคดีจัง ในที่สุด เราก็จะมีเงินแล้วไอ้เด็กคนนั้นมีพ่อมีแม่ไหมนะ แต่ก็ช่างเถอะ มีไม่มี เราก็จับมาเป็นขอทานได้นี่นา สุดยอด เอ จะบอกอาบีดีไหมนะ ไม่บอกดีกว่า หรือว่าบอกดี ยังไม่บอกดีกว่า อาบีครับ พ่อกับแม่ ทะเลาะกันอีกแล้วครับอาบี แล้ววันนี้โดนตีด้วยหรือเปล่าล่ะฮะ ไหนมาให้อาดูซิ เฮ้ย น่าสงสารจริงๆ ถ้าไม่อยากอยู่กับพ่อแม่ ไม่อยู่กับอาก็ได้นะ เข้าใจไหม พ่อกับแม่ บอกว่าจะเลิกกันครับอาบี ทะเลาะกันใหญ่เลย แต่ก็คงจะดีกันเหมือนทุกครั้งนั่นแหละครับ ขอบคุณอาบีมากเลยนะครับ ไม่เป็นไร ถ้ายังไง มาหาอาได้เรื่อยๆเลยนะ เข้าใจหรือเปล่า อ้าว นั่นจะกลับแล้วเหรอ ทำไมรีบกลับล่ะ ผมมีงานที่จะต้องไปนะครับอาบี เฮ้ย ดีใจจัง ตรงนี้ก็คงจะไม่เป็นอะไรนะสินะ เด็กคนนั้นได้เงินเยอะ เราก็คงจะได้เงินเยอะเหมือนกัน ถ้าได้สักวันละ100ก็คงจะดีสินะ คนชอบมาทำบุญที่นี่เยอะด้วย ตรงนี้แหละ
ไหนดูซิได้เท่าไหร่แล้ว โอ้โห ตั้งนานเพิ่งจะได้แค่นี้เองเหรอ เฮ้ย ตอนเที่ยงไม่ต้องกินข้าวนะ ถ้าตอนเย็นได้ไม่ถึงเป้า อยู่ให้ถึงดึก และอย่าคิดที่จะหนี ฉันเฝ้านายตลอดเข้าใจไหม เฮ้ย เกิดมาเป็นคนพิการ ก็ต้องทำแบบนี้นะสินะ และอีเด็กคนนั้นมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ได้มาอีกคน วันหนึ่งเราก็ได้หลายพันแล้วสินะ โอ้โห บังอาจ มานั่งขอทานตรงนี้ นี่มันเขตของฉันนะ นี่เจ้าหนู อยากเป็นขอทานเหรอ ฮะ อยากเป็นขอทานใช่ไหม
ครับ ผมอยากเป็นขอทาน ผมอยากหาเงินให้ได้เยอะๆ
เป็นเด็กที่มีความคิดมาก ถ้าอย่างนั้น ฉันจะพานายไปขอทาน รับรองเงินเยอะกว่าอยู่ที่นี่แน่ ตามฉันมา ด่วน
จริงหรือเปล่าครับเนี่ย โห ดีใจจังเลย จะได้เป็นขอทาน จะได้มีเงินเยอะๆ
ใช่ ฉันจะพานายไปขอทาน และต่อไปนี้ นายก็จะเป็นเด็กของฉัน ขอเงินได้เท่าไหร่ ก็มาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะแบ่งที่เหลือให้เอง เข้าใจไหม นั่งอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหน และห้ามบอกใคร รู้หรือเปล่า ฉันยืนอยู่ตรงนู้นนะ ถ้าหนีแล้วก็โดนแน่
หมายความว่ายังไงครับเนี่ย ถ้าหนีจะโดน ผมมาขอทาน ขอเสร็จ ผมก็จะกลับบ้านนะครับ
ใครบอกจะให้นายกลับกันเล่า ขอเสร็จ ฉันจะพานายไปที่บ้าน เข้าใจไหม เด็กทุกคน ต้องอยู่ที่บ้านของฉัน ถ้าขืนหนีแล้วก็ นายโดนตัดแขนตัดขาแน่ เข้าใจไหมหึ
อะไรกันเนี่ย แค่มาขอทานเองนะ ต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ พ่อครับ แม่ครับ ช่วยผมด้วยครับ ทางด้านบ้านของเต้ พ่อกับแม่ ตอนนี้ แม่ของเต้ ได้ย้ายของออกไปหมดแล้ว และแล้วทั้งสอง ก็ลืมคิดไปว่า ลูกอยู่กับใคร ไม่มีใครตามหาเต้ แม่เต้ ได้ไปอยู่ที่อื่นแล้ว เขาคิดว่าเต้ อยู่กับพ่อ ส่วนพ่อก็คิดว่าเต้อยู่กับแม่ ตอนนี้ เต้นั่งขอทานอยู่ที่ไหนสักที่ โดยไม่มีใครคิดที่จะตามหาเต้เลย พ่อครับ แม่ครับ ผมคิดถึงบ้านครับ